ข้อ สี่ร้อยสิบสอง ความอดทนคือความอดกลั้นที่เกิดขึ้นกับบุคคลผู้เช่นกับพระปุณณเถระและขันติวาทีฤาษี ชื่อว่าขันติด้วยประการฉนี้ แม้ในอัฏฐาสังคีติสูตรท่านก็กล่าวไว้ว่าความอดทนคือความอดกลั้นที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ว่า ในมาติกาที่ยกขึ้นตั้งไว้ว่าขันตินั้นขันติเป็นไฉนคือความอดทนความเป็นคือความอดทนความเป็นคือความอดกลั้นความเป็นผู้ไม่ดุร้าย การไม่ปลูกน้ำตาความที่จิตเบิกบานอันใดนี้เรากล่าวว่าขันติ ฎีกาสังคีติสูตรนั้นว่าความอดกลั้นชื่อว่าความอดทน คือความเป็นคืออันยกกรรมชั่วและคำพูดชั่วของชนเหล่าอื่นไว้เหนือตน อดทนโดยไม่ทำการโกรธตอบ ความไม่โกรธชื่อว่าความเป็นผู้ไม่ดุร้ายการไม่ให้น้ำตาเกิดในตาทั้งสองของชนเหล่าอื่นด้วยอำนาจความเกลี้ยกล่อมชื่อว่าการไม่ปลูกน้ำตา ความเป็นผู้มีใจเป็นของตนแห่งจิตชื่อว่าความเป็นผู้มีใจเบิกบานคือภาวะแห่งใจที่ไม่พยาบาทอันเป็นของตน ชื่อว่าความเป็นผู้มีใจเป็นของตน อีกอย่างหนึ่งอารมณ์อันเกี่ยวเนื่องด้วยจิตชื่อว่าจิตความเป็นผู้มีใจเป็นของตน ด้วยใจอันสนคตด้วยปีติซึ่งถือเอาโดยความเป็นธรรมชาติแน่วแน่ เกิดขึ้นในระหว่างแห่งจิตนั้นชื่อว่าความเป็นผู้มีใจเป็นของตน อีกอย่างหนึ่งบุคคลมีใจเป็นของตนความเป็นแห่งบุคคลมีใจเป็นของตนนั้น ชื่อว่าความเป็นผู้มีใจเป็นของตน ความเป็นผู้มีใจเป็นของตนนั้นหามีแก่สัตว์ไม่เพราะฉะนั้นเพื่อจะห้ามบุคคลเป็นต้นท่านจึงกล่าวว่าแห่งจิต